สวัสดีครับ พบกับ Theplanetpower อีกแล้วนะครับ วันนี้มีสาระดีๆ รีวิวอุปกรณ์จาก Makita อีกแล้วครับ วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องเครื่องเป่า เครื่องเป่า มันมีทั้งเป่าลมธรรมดากับเป่าลมร้อน เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ของตัวอุปกรณ์ Makita กันว่าจะสามารถเอื้อประโยชน์สำหรับช่างโซล่าอย่างพวกเราได้ยังไงบ้าง พบกันครับ
The planet power.
อาพี่ฮาร์ดเริ่มต้นที่ blower ก่อน ส่วนใหญ่เราใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานกับเป่าเศษสายไฟเศษอะไรเวลาเราเจาะอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะต้องใช้พวกนี้ใช่ไหม
ครับ blower นี่ก็คือทั่วไปเลยดีกว่านะครับแต่ทีเนี้ยของ
อืม
Makita เนี่ยมันจะมีเปลี่ยนหัวได้ด้วย แบบยาวแบบสั้น
อืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเปลี่ยนยังไง ตัวเนี้ยสามารถโฟกัสแรงลมได้ด้วยนะครับ
อืม
เพียงแค่ถอดออกนะครับ เพิ่มอุปกรณ์เสริมเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปครับ นี่ตอนนี้เราจะเป่าซอกเล็กๆพื้นที่ละเอียดนะครับอยากโฟกัสลมให้ลมมันแรงขึ้นนิดนึงนะครับ
อืม พื้นที่ละเอียด อ่า
ก็ใช้ตัวนี้ได้
อ่าแล้วไอเนี่ย ไอนี่
ตัวนี้กรณีที่เราทำงานใน indoor outdoor
ใช่ indoor indoor
ที่มันมีเศษ กองกันแล้วเราขี้เกียจก้มไปอะพี่
อ๋อ
อ่า
อารมณ์เหมือนไม้กวาด
ประกอบเข้ามาอารมณ์เหมือนไม้กวาดครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้
โอเค อ่ะ มาดูตัวนี้สำหรับพื้นที่แบบไหน
จริงๆแล้วนะครับ การใช้งานเนี่ยแทบจะแตกต่างกันเลยนะครับ ตัว blower ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันกับตัว blower อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เป็นตระกูลที่เป็นงานเป่าลมเหมือนกันในเซตนะครับ จะมีให้อยู่ ห้า หัวนะครับ
ก็มีหัวต่างๆแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีลักษณะการเป่าได้หลายอย่างเหมือนกัน
หัวต่างๆนะครับ การใช้งานที่แตกต่างกันอย่างอย่างเงี้ยก็จะเป็นหัวตัวเล็กครับผมจะเปลี่ยนเป็นหัว standard ให้ครับที่ติดมากับเครื่องแล้วก็จะเป็นหัวลักษณะนี้รูปประมาณนี้การใช้งานก็เราสามารถโฟกัสแรงลมได้อีกระดับหนึ่งมากกว่าตัว
อ๋อ
blower รุ่นปกติ อย่างแบนๆอย่างเงี้ยก็สามารถไล่น้ำเป่ารีดน้ำได้
หลากหลายนะครับหลากหลาย
นะครับ หรือตัวหัวอย่างเงี้ยใครมีพวกลูกโป่งสายยางบอลลูนอะไรเงี้ยครับเป่าลมได้ด้วย
เป่าลมได้ด้วย มามาอีกตัวสุดท้ายแล้วมาตัวไฮไลท์
ตัวครับเครื่องเป่าลมนี่ใช้ยังไงครับ
มันเป็นอุปกรณ์เป่าลมร้อนแบบไร้สายนะ มันก็จะเอาความร้อนออกมาจากตรงนี้นะ ทีนี้ไอเนี่ยผมชอบมากเลย ก็คือเราเอาท่อเนี่ยใส่เข้าไปตรงเนี้ยแล้วเราก็เปิดมันใช่ไหมแล้วเราก็ดัดเห็นไหมอ่าไม่ต้องไปใช้หัวเข่าดัด ไม่ต้องไปใช้สปริงดัดเขาก็มีหัวให้เลือกอยู่หลายหัวเหมือนกันนะ ก็จะมีเป่าแบบรีดแบนนะครับ เป่าแบบกลมๆ อันนี้เป็นเครื่องเป่าลมร้อน วันนี้เรามาว่ากันด้วยเครื่องเป่าไม่ใช่วงดนตรีนะ <laughs> อ่านี่งานช่างนะว่าด้วยเครื่องเป่าทั้งหลายกับสินค้าดีๆ
เครื่องเป่า
Makita นะครับ ติดตามพวกเรายังมีอีกนะครับ คอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆ ครบเครื่องเรื่องโซลาร์เซลล์ Theplanetpower สวัสดีครับ
The planet power.